ทีนึงแล้วเดี๋ยวยัดไปเลยนะ
ได้
ยัดหมัดไปเลย
มันนำสามมัดสี่มัด
โอ้ยเฮียชนะละ
เด้งอย่างเดียวพี่เด้งอย่างเดียว
ยังไงก็ไม่มีพลาด
สวย
ยัดไปเลย ตรงเนี้ยแหละ
สวย
เออจบ
ด่าพี่ด่า
คุยสัตว์เฮียกระจอกเฮียลาบไอ้คุยเฮียลาบอาเฟดวายวายวายหน้าแตกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูล่อไก่ไอ้คุยเดี๋ยวกูล่อไก่ไอ้เฮียมึงโดนโซแซตบไปตอนนั้นมึงยังไม่จำอีกเหรอกูลูกพี่มันไอ้เด็กเฮียคุยกระจอก
แล้วแก้อย่างเดียว
มึงแพ้คนต่อยก็แต่ไม่เป็นไอ้เด็กเฮีย
เนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยใครที่แม่งไม่เห็นค่ากูไอ้เหี้ยบอกแม่งมานั่งดูเลยเหี้ยมึงไม่พายเอาตีนราน้ำไอ้เหี้ยสังคมนิยมตามน้ำไอ้เหี้ยเห็นเป็นเรื่องตลกขบขันไหมไอ้เหี้ยเพราะคนตามขนบจบฝันไง
หลอกไวแค่ไหนไม่ทันอะ
ยัดลงไปยัดลงไป
ไอ้เหี้ยชีวิตแม่งเลยอยู่ยากไปไหมไอ้เหี้ยเพราะคนที่เหี้ยมันอยู่มากไงล่ะไอ้เหี้ยรูปซึ่งก็ปิดปากแล้วนั่งลงนิ่งๆนะไม่ต้องยกมือไหว้โถไอ้ควายกูไม่ใช่หิ้งพระสมองเชื่องช้ายิ่งกว่าตู่ยิ่งกว่ายิ่งลักน้ำตาแค่ไม่กี่อึกก็ดีสดิ้งละดูมีสาระแต่มึงไม่ชอบกันจะป่ะยกยอบริบทเป็นปอกลอกกันจะป่ะหนูตะเภาจะขึ้นฝั่งออกจากท่อกันจะป่ะทำตัวนิสัยเสียมาจากพ่อมึงใช่ป่ะฟักถ้ามึงอยากโลกสวยกูจะไม่สนทนาต่างถิ่นกูสปิดแดนอาทิตย์สนธยาอยากจะอัดความรู้ใส่กะโหลกลงกับบานก่อนจะคิดว่ากูผิดแล้วไปแพร่มพลธนาทานโทษช่วงนี้อารมณ์กูเหวี่ยงไปจะให้กูทำเหมือนคนอื่นๆก็คิดว่าเสี่ยวไปกระสุนคุณภาพถ้าปืนกากก็เลยไม่เหนียวไกลถ้าไม่ใช่ก็อย่ามาเสือกมึงดิ้นมันเกี่ยวอะไรอะ
ใช่ตัว พี่ชิงหลอกมันรอบหนึ่ง ยัดหลอก นะ ลองหลอก หลอกน้ำไม่กล้ายัดไปแล้ว ตาม โอ้ยไม่เห็นหลอก ด่า
ไอ้เหี้ยคนที่แม่งอยู่เฉยๆเว้ยแม่งไม่มีใครหรอกที่อยากจะอยู่ดีลุกออกมาด่าเว้ยมันต้องมีเหี้ยอะไรที่ทำให้คนแม่งด่าแล้วกูทนไม่ได้สัตว์
ทำเยอะเลย กดบอลแล้วผมร้อยได้ กดหลอด
ทางที่กูเดินไม่รู้ทำไมมันหนามจัดอยู่ดีไม่ว่าตีอยากเรื่องจะให้สนามกัดเหี้ยควายหมารวมกันเป็นสามสัตว์เอากูไปเทียบใครหนาอุปสรรคไม่ขวางขัด
ทำเยอะพี่ทัน ลองสุ่มยัด
กว่าจะหันมาสนใจต้องให้กูขึ้นหนอหน้ายิ้มก็ลงไปใส่ใจนะบึ้งหรอไม่อยากเป็นเด็กดีชอบเป็นเด็กดื้อหรอแล้วที่ด่าวิจารณ์กูมึงได้ถึงครึ่งกูเหรอไอ้เหี้ยใครที่แม่งไม่เห็นค่ากูไอ้เหี้ยบอกแม่งมานั่งดูเลยเหี้ยมึงไม่พายเอาตีนราน้ำไอ้เหี้ยสังคมนิยมตามน้ำไอ้เหี้ยเห็นเป็นเรื่องตลกขบขันไหมไอ้เหี้ยเพราะคนตามขนบจบฝันไงไอ้เหี้ยชีวิตแม่งเลยอยู่ยากไปไหมไอ้เหี้ยเพราะคนที่เหี้ยมันอยู่มากไงล่ะไอ้เหี้ย
ลองยัดดูพี่ มันลงไว้ ลองยัดดูพี่ ทำ เยอะ แต่ สามมัด สองมัด
I could have chosen to walk on the path where I don't have to wear this little shitty mask.
สวย ยัดเลย
Could have chosen my big brain for the class, answering the question that they ask. You big bitch, take a look at the detail. My songs and my skills are the real deal. All the bitches in the game is a fucking retail.
พี่หลอกดูดิตรง เนี้ย ไม่ได้
I don't fuck with that shit unless it's a resale.
ไม่ทัน
ไม่อยากได้ปรัชญาไม่อยากได้เนื้อหาฉันปัญญาชนงั้นจัดไปกูจะ
นำอยู่นำอยู่ สวย
หลอกอีกหลอกอีก
ให้แค่คำด่าแบบหยาบๆเอาให้เข็ดเอาให้หลาบเอาให้สากติดกะลาลม
เฮ้ยพี่หลอกหลอกทีนึงแล้วเดี๋ยวยัดไปเลย
ได้
ควายโลก
ยัด
มันนำสามมัด
ไม่ให้เปิดแต่ก็เสือกอยากจะโง่ต่อไปแค่คนรวยก็อวยแพร่ม
โอ้ยเฮียชนะละ
เด้งอย่างเดียว
เอาโลกไปกอด
ยังไงก็
พี่เด้งอย่างเดียว
ไปปิดสมองแล้วฟังแม่งแล้วก็โย่ต่อไปให้โลกใบนี้มันมีแต่โง่แล้วก็โง่ต่อ
ไม่มีพลาด ยัดไปเลย ตรงเนี้ยแหละ
ด่าพี่ด่า
ไปดิสัตว์
คุยสัตว์เฮียกระจอกเฮียลาบไอ้คุย